ครับสวัสดี พี่น้องประชาชนชาวโลก ชาวไทยชาวต่างชาติ <coughs> ชาวต่างดาวด้วย อ่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้าง ไม่เคยได้รับคำตอบ <laughs> แต่มันก็ยังจะถาม อยากรู้จริง จริง อยากรู้จริง <coughs> ก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกท่าน อย่าไปท้อครับ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ อย่าไปเลิก เพราะว่าลงทุนทำไปแล้ว เดี๋ยวสำเร็จก็ต้องมุ่งมั่น ไม่มีอะไรมากครับ กฎง่ายๆครับ ถ้าเราไม่ยอมแพ้ไงเราก็ชนะ มีอยู่แค่นี้ครับ ลงสนามเพื่อไปเอาแชมป์ ไม่ใช่ไปเป็นตัวประกอบให้เขามีความสุข no สนามจริงหรือสนามปลอมก็คือสนามแห่งชีวิตที่ต้อง เรียนรู้กันไปนะครับ วันนี้ก็เปิดไพ่ของคนที่เกิดวัน อังคาร ดาวแห่งนักรบ นักสู้ นักแข่ง นักกีฬา นักเจ้าชู้ด้วย อาร์ติสด้วย ใจร้อนด้วย วันอังคารที่ สิบเอ็ด นะครับ มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ครับ มาชมกันครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรียบร้อยครับ อ่ะ ดูนะครับ สถานการณ์มันก็คือ เป็นถ้วยนี่ มันนิ่งๆ ไม่บวกไม่ลบนะครับ ความหมายของ ห้าถ้วยคือความเบื่อหน่าย ที่หนีไปไม่ได้ จะอยู่ให้มันมีความสุข ไม่เบื่อหน่ายก็ไม่ได้อีก อ่า ดูเด็กก้มหน้าทั้งสองใบเลย นี่จมอยู่กับตัวเองมากเลยใช่ไหมเนี่ย อ่า สองดาบ ไม่มีความแม่แน่นอน ไม่มั่นใจอีก สองบุคลิกอีก สองถ้วย ห้าไม้เท้า ตัวนี้แหละเด็ด อ่า มันทั้งเดททั้งเดวิลเลยครับ หมอมึนเลยครับมาอย่างเงี้ย แล้วก็ไพ่ Strength นะครับนี่คือไพ่ของคนที่เกิดวันอังคาร สิบใบมีไพ่ Death Devil แล้วก็ The Strength เป็นไพ่ใหญ่นะครับ ไพ่ใหญ่ส่งผลส่งอิทธิพลกับชีวิตเราเยอะมากกว่าไพ่ เหรียญดาบไม้ปืนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ เหรียญดาบไม้ถ้วยเนี่ยมันเป็นรายละเอียดนะครับ ถ้าดูกันภาพรวมๆนะครับ ภาพรวมๆเนี่ยนี่ก็ปิดหูปิดตานี่ก็ปิดหูปิดตา นะครับนี่ก็เก็บตัวนี่ก็อยู่คนเดียวนะครับ นั่นถึงหมายถึงว่าคุณอยู่ในช่วงแห่งการอึดอัด อึดอัดอย่างมากนะอึดอัดแบบแทบทุกเรื่องครับอ่าดูเรื่องงานเห็นไหมแต่มันยังเอาตัวรอดไปได้อยู่เห็นไหมเพราะห้าไม้เท้ามันเหมือนคนหัวเดียวกับเทียมรีบอะครับอืม มันเก่งอยู่คนเดียวมันก็โดนอยู่คนเดียวเก่งอยู่คนเดียวก็เลย เข้าพรรคเข้าพวกอะไรเขาไม่ได้ครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ใครไม่ชอบเรา สาเหตุหลักๆก็คือมันอิจฉาไม่มีอะไรครับ ทำไม่ได้อย่างเรา เป็นไม่ได้อย่างเราก็อิจฉา หรืออยากเป็นอย่างเราให้ได้แต่เป็นไปไม่ได้นั่นแหละ ก็เลยไม่ชอบอืมอ่านะครับ อ่ะบอกก่อนไพ่ The Death เนี่ย แปลว่าจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะมันไม่ได้แปลว่าตายนะไพ่ Death เนี่ย จากประสบการณ์ผมมาเนี่ยคนได้ไพ่ Death ไม่ได้ตายนะจากปะ แต่ถ้าเป็น ญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ไกลอ่ะก็มี มันก็ไม่ถึงตายส่วนมากมันก็ อะไรอ่ะ ประสบอุบัติเหตุอ่าหรือไม่ก็โรค มันเข้ามารุมเร้าแบบ ไม่ทันตั้งตัวเพราะดาบไอ้เพราะเดทมันเป็นอย่างเงี้ยจบปุ๊บ หักปุ๊บจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ นะครับ ในด้านดีก็เรื่องของอาชีพทหารตำรวจแพทย์ทนายความ ผู้ที่มีอาชีพที่อะไรอ่ะ ส่งผลส่งอิทธิพลกับชีวิตคนอ่ะเหมือนคุณได้เซ็นชื่อตึ้งรับรองเป็นชื่อปึ้ง คนเดือดร้อนกันเป็นหมื่นเป็นแสนคนอย่างเงี้ยนั่นแหละครับเหมือนการทหารตำรวจทนายความเงี้ยสามารถพลิกชีวิต จาก ด้านหนึ่งกลายเป็นด้านหนึ่งไปเลยชีวิตดีดีกลายเป็นตกเหวไปเลยก็ใช่นะครับ ดีวิลก็สารพัดเรื่องสารพัดราวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องชั่วร้ายต่างๆนะครับ แล้วก็ The Strength เนี่ย ยังมีความอดทนอยู่ยังทนได้อยู่นะเออ ไพ่มันเหมือนกับความรักอะเนี่ยความรักอะเท่านั้นเลยที่ดูไม่สมหวังนะห้าถ้วยแต่มีสองถ้วยมาเนี่ย มันเหมือนเริ่มมีตัวเลือกมาให้นะครับเหมือนเริ่มเห็นใครบางบางบางคนเนี่ยเออมันอาจจะเป็นตัวเลือกให้เราได้แต่นี้ Devil Devil มันขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเรื่องของชู้ชู้รัก มันไม่ใช่เรื่อง สามีภรรยากันแน่ๆ มันเรื่องชู้รักนะครับ ซึ่งก็ระวังนะครับ เหมือน จะว่าอกหักก็ได้นะเนี่ย คนอย่างเงี้ย นะครับแล้วเรื่องความรักอ่ะมันหมายถึงอกหักถูกทิ้งก็ได้ ถูกทิ้งโดยกระทันหันเลยก็ได้ แต่เรายังหลงในเสน่ห์หลงในความเป็นตัวตนของเขาและเธอนี่แหละ หลงอยู่นะครับ มันขึ้นขึ้น Devil มา เพราะฉะนั้นการควบคุมอารมณ์เป็นเรื่องที่ ต้องพึงระวังไว้มาก แล้วก็ไพ่ Death อ่ะ มันแช่งคนขึ้นนะปากอ่ะเออ ระวังติดกรรมจากปากนะ ไปแช่งคนเขาอะเป็นงั้นจริงๆนะอ่ะมาดูเรื่องการเงินต่อ ไม่มีไพ่การเงินขึ้นสักใบหนึ่งนะครับ การเงินก็ไม่โดดเด่น แค่ไม่โดดเด่นมาให้เราเห็นแค่นั้นเอง มันไม่โผล่มาห้าเหรียญเจ๊งกระบงก็โคตรดีแล้ว ไม่มีถ้าดีกว่าถ้ามีอันนั้นนะ <laughs> ถูกไหมเอออันนี้ถือว่ายังยังไปได้ดู เรื่องการงานนะครับ ถึงจะมีห้าไม้เท้า แต่มีเจ็ด เจ็ดไม้เท้าเลขเจ็ดของไพ่ยิปซีเป็นเลขนำโชคครับเจ็ดไม้เท้าเนี่ย อืมยังสามารถเอาตัวรอดอยู่นะครับ บางทีอ่ะมันก็ถูกให้ออกกระทันหันหรือเลิกกระทันหันแต่เจ็ดไม้เท้ามันจะนำโชคให้คุณหา หางานหาอาชีพอะไรได้ใหม่ แล้วก็เลี้ยงตัวได้ แล้วก็ผ่านมาได้อย่างสบายนี่นะครับ ต่อมาเรื่องของสุขภาพเนี่ย ผ่าตัดอุบัติเหตุไปทำบุญบริจาคเลือดถวายโลงศพซะนะครับนี่โรคไมเกรนสายตาความดัน นี่ครับเส้นเลือดในโรคสมองเส้นโลหิตแตก ตีบ ตัน สายตาไมเกรนเหมือนกันเข่าขาข้อกระดูกเป็นหมดทั้งตัวเนี่ย ถ้ามันมีเหตุผลที่มันเป็นก็ถือว่าธรรมชาติ ถ้าอยู่ๆเป็นแล้วไม่มีเหตุผล ไม่มีเหตุผลทางการแพทย์วิทยาศาสตร์ความเป็นจริงมารองรับ ก็แสดงว่ามันมีเรื่องของกรรมเออ ผิดธรรมชาติก็คือกรรมนะครับ แปดดาบอะเหมือนเนี่ยสองตัวนี้มันก็บอกแล้วเหมือนไร้ที่พึ่ง เหมือนขาดที่พึ่งทางใจสองดาบก็ไม่รู้จะเชื่อใครดีนะครับ รอบตัวก็ไม่มีใครเอาด้วยเนี่ยประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็ Devil เนี่ย บางทีอ่ะเป็นความแรงในอารมณ์แรงในคำพูดและความคิดเราก็ได้นะ ถ้าพูดถึงอ่ะ เหมือนใครไม่คบอ่ะ <laughs> ใครไม่คบก็ช่างมันแต่เราคบตัวเราเองไว้ นะครับ คือต้องให้กำลังใจตัวเองอะครับ เวลาเราแย่นะครับ อย่าด่าตัวเอง อย่าโทษตัวเอง อย่าตรีตราว่ามึงอะชั่วว่ามึงไม่ดี เป็นเพราะกูนี่แหละไม่ครับ อันนั้นเป็นการเขาเรียกว่าลบหลู่ไม่เคารพ ตัวเอง ไม่เคารพตัวเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ไม่ช่วยนะครับ ไม่มีเทวดาที่ไหนเขาอยากจะช่วย คนที่ไม่เคารพตัวเอง เพราะฉะนั้นให้กำลังใจตัวเองนะครับอ่ะ Devil ถ้าคุณไม่โกงเองอ่ะคุณก็จะถูกเขาโกง เพราะฉะนั้น Devil มันมีสัมผัสพิเศษขึ้นมาอยู่แล้ว ว่าใครจะมาไม้ไหนเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องความรักอ่ะอาจเสียเงินเสียทองเสียตัวด้วยนะ จะเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นได้หมดครับไพ่นี้ก็สองเพศไพ่นี้ก็เป็นสองเพศได้ นะครับ ความในใจลึกๆที่ไม่อาจบ่งบอกใครได้นะครับ บางทีมันก็กลายเป็นมันเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับคนอื่นเขาแต่เราคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่บางทีมันก็ใหญ่เกินที่คนอื่นเขาจะช่วยจะรับรู้ก็เลยก้มหน้าก้มตาปิดหูปิดตาไม่บอกใครเขาแล้วก็เหมือนมืดแปดด้านนะครับ มันไม่มืดหรอกครับ เชื่อผมดิคุณปรับสายตาใช้ชินเดี๋ยวมันก็ คุณก็เข้ากับธรรมชาติของความมืดได้แหละก็สบาย ผ่านเห็นไหมอืม สุขภาพการเงินการงานความรักเรียบร้อยครบครับสเตนแปลว่า อึด แปลว่า อย่าใช้คำว่าอดทนเลยนะใช้คำว่า อยู่อยู่กับมันให้ได้อยู่กับมันให้มีความสุขไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะครับเนี่ยสเตนแล้วมีเครื่องหมายบนหัวไม่รู้จบด้วยเห็นปะ นะแสดงว่า เขาไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอก ปัญหาแค่นี้เรื่องแค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอกเว้ย สิงโตกูยังแหกปากมาแล้วเนี่ยเห็นไหม ไม่ใช่หมานะสิงโตนะดูให้ดีนะไม่ใช่หมานะอืมเพราะฉะนั้นสเตน ก็มีกำลังใจเป็นของตัวเองผมก็พร้อมที่จะให้กำลังใจท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่าน นะครับอย่างที่บอกครับท้อไปก็ท้อได้ครับ แต่มันท้อไม่แท้ครับท้อแท้มันต้องมาจากจีนนะครับประเทศไทยนี่ท้อปลอมไม่มีประโยชน์ ที่จะท้อ ไม่มีประโยชน์ ที่จะบ่น คุณยิ่งบ่นปัญหายิ่งมาคุณยิ่งบ่นเรื่องอะไรเรื่องนั้นมันก็จะเข้ามาวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ในชีวิตคุณนะ วันนั้นบ่นไปพูดไปก็เท่านั้นแต่ไม่พูดเลยก็ไม่ใช่มันก็ต้องพูดบ้างไม่งั้นใครจะรู้นะครับ ต้องพูดให้ครูเขารู้จุดยืนไปเลยครับว่าต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรนะครับอ่านี่คือภาพรวมคุณที่เกิดวันอังคารนะครับ <coughs> อย่างที่บอกอะมันไม่ตรงกับใครที่เกิดวันอังคารทุกคนที่ดูหรอกครับ หรืออาจจะตรงก็ถือว่าเป็นเรื่องดีไปนะครับถ้าไม่ตรงแต่ว่ามันติดปัญหาที่คุณไม่รู้จะปรึกษาใครมีที่พึ่งทางใจหรือไม่มี ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เนี่ยก็เป็นที่ปรึกษาให้ท่านได้นะครับซึ่งจริงๆอ่ะ ในเมืองนอกอ่ะ เขาใช้เป็นการ บำบัดจิตนะเหมือนจิตเวชด้วยนะไพ่ยิปซีเนี่ย จริงๆนะในเมืองนอกก็ทำกันแต่ว่าประเทศไทยอ่ะส่วนใหญ่หมอดูก็จะดูไปตามดวงตามอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะดูในการวิเคราะห์ตีความแล้วก็ ทัศนคติ อืมมาดูจากรูปแล้วก็รู้ว่ามันดีมันแย่นะครับอ่ะนะครับมีปัญหาอะไรติด ข้อข้องใจตรงไหนสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับช่องแสดงความคิดเห็น ด้านล่างนะครับ แล้วก็ ท่านที่เข้ามาชมใหม่สวัสดีนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมื่อชมเสร็จด้วยนะครับรวมถึงท่านที่ชมอยู่เป็นประจำท่านที่ชมประจำไม่เคยขาด ครับสักวันหนึ่งที่ทำโล่เกียรติยศเป็นทองให้ครับ <laughs> ถ้าคุณไม่แสดงตัวผมก็ไม่รู้นะคุณใครก็ทักทายกันมาบ้างนะครับทักทายกันมาบ้างนะครับ ดูจากการประมวลผลของ YouTube แล้วคนที่ดูคลิปผม ลองจากไทยลาว ก็คือ มาเลเซียครับอืม มามาทุกประเทศทุกชาติอะมามาดูกันนะครับจะได้อะไรกันใหม่กับชีวิต ไม่ไม่ขอไม่ได้ ไม่หาไม่เจอ ไม่เรียนรู้ก็ไม่รู้แค่นี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านก็ขออวยพรให้ท่านปลอดภัยแคล้วคลาดจากสิ่งอันตรายทั้งหลายทั้งปวงให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ท่าน มีบารมี จากบุญบุญบุญทานที่ท่านทำมาเป็นบุญบารมีช่วยเหลือให้ท่านเติบโตนะครับช่วยเหลือให้ท่าน ผ่านพ้นเรื่องร้ายๆไปให้ได้มีสติปัญญาดีฉลาด รอบรู้ ทันคนทันเหตุการณ์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคนที่เกิดวันอังคารนะครับก็ ไม่ว่าท่านจะดูใหม่ดูเก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมันคือกำลังใจอย่างดีของคนทำงานและท่านก็เป็นพนักงานบริษัทผมด้วย <laughs> เป็นคนกำหนดช่องไอ้ทิศทางช่องมันจะไปไหนกำหนดให้คนมันดูน้อยดูมากก็คือท่านนั่นแหละเพราะนั้นท่านก็คือพนักงานในบริษัทเดียวกันนี้ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ